สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจดเกลงูครับ
ผมเปาเกียรติละงูครับ
นี้เป็น อี พี Special ครับวันนี้เราพามาที่จังหวัดอะไรคุณเบา
นครปฐมครับ
แล้ววันนี้เรามาที่ร้านอะไรครับผม
เจ๊แขกแหก
แหกปากครับผม
อ๋อแหกปากครับแหกปาก
เจ๊แขกปาก ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะร้านขนมครกเจ๊แขกนะครับเพราะว่ารส
ใช่ครับเขาจะแบบว่าแหกปาก
แหกปาก
แหกปากคุย
มีความ entertain ในการขายรสชาติดีด้วยวันนี้เราก็เลย
ใช่ครับ เห็นเขาว่าตัวเขาอร่อยเฮ้ย
ขนมครกอร่อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วแต่ว่าเจ๊แขกยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยแต่จำนวนคนที่เข้ามาดูนะกล้องลองซูมดูตอนนี้
อร่อย
จำนวนคนที่เข้ามารอคิวนะครับเยอะมากสองร้อยกว่าคิวเลยตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินสัมภาษณ์ก่อนไปถามผู้คนที่มารอคิวหน่อยดีกว่าว่ามาจากไหนกันบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก่อนที่จะไปก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปเดินสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าไปฮะ ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆที่มารอเจ๊แขกกันนะสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ตอนนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
วาจาใด
สามพรานนะครับคือตั้งใจจะมาซื้อขนมครกเจ๊แขกโดยตรงเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วนี่ได้คิวกันที่เท่าไหร่
กันที่ยี่สิบหกค่ะ
แล้วมามากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายโมงกว่า
มาคนแรกเลย
บ่ายสองร้านเปิดห้าโมงกว่ามาคิวแรกๆเลย
แล้วไปถ่ายรูปก็เลยได้คิวหลัง
อ๋อ เดี๋ยวแลกคิวกับพี่ไหมพี่คิวสองร้อยกว่าผมแลกคิวไง
เฮ้ยแม่ธรรมดาเนี่ย
ผมคิวสองร้อยน้องคิวยี่สิบหก
ไม่ได้ ไม่ได้เลยมือมือเมอห่างหน่อยมือเมอเราอะ
ผมเอาก่อน ผมเอาก่อนไง เปิดวาร์ปเลยดีกว่าถ้างั้น
ขออนุญาตขอเปิดวาร์ปน้องได้ไหมตามคอนเซ็ปต์เพจ
เปิดวาร์ปเลย
ได้ค่ะเฟซบุ๊กนะคะยนธิดาถ้วยทองนะคะเป็นว่า อมนภาษาอังกฤษค่ะ พินสิริฟองยุทธภาษาอังกฤษ
โอเค
โอเค
พี่จะให้คนตามไปกระทืบ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่อ๋อ
ให้น้องเขามาติดตามเพจเราสิ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องๆ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ชื่อมุกค่ะ ชื่อปามี่ค่ะ
ที่ร้องเพลงดังๆใช่ป่ะ
อืม อืม ดังอันนี้คือเราตั้งใจที่จะมาร้านเจ๊แขกโดยตรงเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะใช่
มาจากไหนกันบ้างฮะ
แล้ว
น้องแขม
หนองแขมแล้วมาจากไหนครับเนี่ย
หนองแขม
น้องแขม
หนองแขมเหมือนกันคนหนองแขมนี่มานี่กันเยอะเหมือนกันเออ
หนองแขมโอ้โห มาตั้งแต่กี่โมง
บ่ายสองบ่ายสองกว่า
เหมือนกัน
โอ้โห
ว่าแก๊งเดียวกับเมื่อกี้นี้แน่
คือรถทัวร์เดียวกัน
น่าจะขึ้นรถคันเดียวกันคือเรารู้จักเจ๊แขกอยู่แล้วใช่ไหมทางโลกโซเชียลใช่ไหมก็เลยตั้งใจจะมากินแล้วเคยได้กินขนมครกแกยัง
ใช่ค่ะ ยังค่ะที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เรามาถึงด้วยโอเคเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์รายการขออนุญาตเปิดวาร์ปน้องได้ไหมครับ เฟซบุ๊กแล้วกัน
ยนธิดาเว้นวรรคแล้วก็ถ้วยทองภาษาอังกฤษค่ะ
ซ้อมซ้อม
ปางสริญญาภาษาอังกฤษค่ะ
มันมีการซ้อมเกิดขึ้นได้ตลอดเลยลูกค้าขอบคุณมากครับพี่
ได้คิวกันที่เท่าไหร่เนี่ย แลกคิวได้ไหม
น้องเขามาตั้งแต่บ่ายสองกว่าเลยนะ
แลกคิวได้ไหมถ้าแลกคิวไม่ได้พี่แลกเบอร์โทรแล้วกัน
อืมใจเย็นคุณเปาคอนเซ็ปต์รายการแหมไม่ทิ้งเลยนะ เอาโอเคยังไงก็ขอขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ท้องกี่เดือนแล้วครับ เราให้หกเดือนนะครับพี่เกินนะครับ แล้วก็ใครที่เกิดยี่สิบกันยาก็ได้นะครับพี่สิบเก้า ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับสามวันนะครับ แค่แสดงบัตรประชาชนกับใบเกิดเท่านั้นนะครับพี่ได้ฟรีหนึ่งกล่องเราได้สิทธิ์ซื้อก่อนนะครับ ครับ มรณะบัตรนะครับพี่ต้องแจ้งนะครับพี่แจ้งกับอำเภอนะเราบอกแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดจุกจิกเราจะยิงลูกค้าทันทีนะครับเราเปรียบลูกค้าเหมือนดังพระเจ้านะครับบางวันก็อยากจะตบพระเจ้าเหมือนกันนะครับแต่ละแน่
ไม่รู้ไฟลอยหรือเปล่านะฮะ
ไฟไม่ลอยนะครับเพราะไฟลอยไม่ได้ก่อรักนะครับไฟลอยแล้วว่า
อือหือแหม เอาตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊แขกแหกปากนะครับผมตอนนี้คนเยอะมากนะฮะ
อ่า ใช่แล้ว
เจ๊แขกครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เอาจริงๆหรือตอแหลคะ
ตอแหลก็ได้ตอนนี้
ตอแหล
อ่าถ้าตอแหลก็ยืนสวยๆค่ะ
โอ้โห เกลียดเสียงหัวเราะไอ้เหี้ย เรามีคำถามจะถามเจ๊แขกเหรอครับ
อ่าถามได้ครับ
เจ๊แขกได้ขายขนมครกมานานหรือยังครับผม
ขายทั้งหมดมาสิบสี่ปีแล้วครับพี่ขายตั้งแต่ยังไม่มีอะไรอะครับ
สิบสี่ปี แล้วตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
นี่เกือบสองล้านแล้วค่ะ
ตายแล้วนี่สอง้ล้าน
ตายแล ว
เออตายแล้วอาจารย์
แล้ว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 
อ๋อตอนนี้คือโฟกัสแค่เรื่องงานค่ะ กูตอแหลไปปะ
กูเกลียดเสียงหัวเราะกูพูดจริงๆอย่างขนมนี่มีไส้อะไรมั่ง
เอ่อวันนี้นะครับอ่าแนะนำจากฝั่งนู้นเลยอันนั้นเป็นฟักทองจากสนามหลวงนะครับพี่
ฟักทองสนามหลวงนะครับ
สนามหลวงอ่า
ย่าเผื่อสัตว์แคลิฟอร์เนียค่ะ
เผื่อแคลิฟอร์เนีย
มันม่วงจากกาลเกตเอ้ยกาลเกตว่ากาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์แล้วก็มีมะพร้าวมาจากเทือกเขาแอลนะครับเพราะปลูกข้างๆแบบเทือกเขาแอลมีข้าวโพดครับ
กาฬสินธุ์มันม่วงกาฬสินธุ์ ข้าวโพดด้วยนะครับผม
ข้าวโพดอันนี้มาจากวัด นะครับเพราะเหลืองเป็นพิเศษนะครับพี่
ครับผม
อันนี้วัดหลวงพ่อปั้มวัดไร่ปี้นะครับทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ
หลวงพ่ออะไรนะครับ
หลวงพ่อปั้มครับ
วัดอะไรนะฮะ
ไร่ปี้ครับ
สาธุ
อ่าถ้ากินร้อนๆได้เราจะให้ไปก่อนเลยนะครับโดยไม่ต้องเป่าครับอ้าปากได้เลยครับ
โอ้ ตายตายเลยอย่างเงี้ยไม่โอเคขอบคุณ
พอเราเห็นหน้าแกเราคิดถึงใครรู้ป่ะช่างแอร์ในตำนานนะแก
ใคร นี่ไงใช่เจ๊ผมไม่เล็กนะครับ
ธรรมดาค่ะเล็กนะน้องได้ท้องนะจ๊ะ
แน่แน่
ช่างแอร์ในตำนานเราจริงไหมคะถ้าไปด้วยกันสงสัยจะโดนตรวจเยี่ยวทั้งคู่นะคะ
รวบคู่เลยแหละเจ๊เนี่ย
เฮ้ยแกเอาจริงๆไหมนะแกกับน้าฉันนะแกจำนายฉันนะเซฟ
ถ้าเราถ้าให้ลองถ้าให้ลองเทียบนี่ได้เลยนะ
เทียบเทียบ ใครเสพ
It's the motherfucking Eagle Double G.
อันนี้เสพนี่จำหน่าย
ติดคุกคู่
มีของนะเจ๊มีของแล้วแบ่งของ
มีครับมีครับ
แน่แน่
อะไรวะ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ไอซ์ค่ะ
ไอซ์กับอายพี่มารอรอนานหรือยัง
เพิ่งมาค่ะ
มาจากกรุงเทพ นี่
มาด้วยกัน
พี่มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเคยมาแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกเพราะว่าเป็นกระแสในโซเชียลหรือว่าอะไรครับ
ก็มาตามกระแสโซเชียล
อืมพี่คิวเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยกว่า
ผมคิวสองร้อยพี่แลกกับผมปะล่ะ
แรก
โอ้โหแลกกันเลย
เอาโอเคฝากร้านเจ๊แขกตอนนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับผม
อ๋อตอนนี้ตั้งอยู่ตรงหน้าท็อปเดลี่นะครับตรงข้ามกับศูนย์อีซูตั้งเสียงหวดนครปฐมนะครับพี่ขายทุกวันนะครับบางวันก็หยุดนะครับถ้ามาไม่เจอแสดงว่าหยุดค่ะ
แล้วแต่อะไรครับ
แล้วแต่อารมณ์ก็พูดไม่ได้นะครับคือบางทีเรามีงานข้างนอกเราก็อาจจะไม่ได้มานะครับเราจะแจ้งหน้าเพจบ้างไม่แจ้งบ้างอย่าว่ากันนะครับเพราะเราเป็นแอดมินคนเดียวนะคะ
อ๋อ โอเค อะยังไงเดี๋ยวขอขอบขอบคุณร้านเจ๊แขกแหกปากขอบคุณเจ๊แขกด้วยนะครับขอบคุณครับผม
เอาครับเอาครับ
ขอบคุณครับผมยังไงไปก่อนนะเจ๊นะ
ไว้ผม
อ่าโชคดี
จะมา
see you again ครับ
โจ สีอยู่กับสวัสดีครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปครับอ่าเราให้ชิมหนึ่งคู่นะครับเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับอ่าเดี๋ยว
สาธุผม
อ่าสี่คนนะเอาไปคู่หนึ่ง
แบ่งครึ่งได้ไหม
อ่าลองชิมก่อนครับพี่ถ้าไม่อร่อย
แบ่งโอ้โห ดูจากทรงกูพองแน่นอนเลย
เขาบอกว่า
นะครับ
ต้องกินถ้าไม่กินหรือว่ามาไม่ถึง
เอาดิร้อน
อ่าลองชิมนะครับ
ร้อนก็ร้อนต่อหน้าผู้คนกูกล้าใส่ให้ดูเลย
อ่าคอยดูนะ
หนึ่งสอง
โชคดีนะ
โอเคเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แขกขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้
คือกูต้องตอแหลไปด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้คุณเจต
โอ้โหจากที่สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้คุณเปาได้มาเจอสาวๆมากหน้าหลายตาที่อยู่บริเวณร้านเจ๊แขกด้วยนะฮะ
ใช่น่ารักจริงๆครับใครที่มาตั้งอยู่ที่ไหนนะ
ตั้งอยู่บริเวณปากซอยตั้งเซียฮวดซอยหนึ่งครับผมอยู่บริเวณท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะตรงข้ามกับศูนย์อิวสุอยู่ในซอยเนี่ยอยู่ในนครปฐมเนี่ยครับผม
ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับจะบอกว่าเจ๊แขกน่ารักมากๆตัวจริงก็น่ารัก
น่ารักเป็นกันเองนะและที่สำคัญเนี่ยที่เราชิมกันไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห อร่อยจริงๆครับ
อร่อย อร่อยมากคือตามคิวเนี่ยเรายังไม่ได้สินค้านะเพราะสินค้าเนี่ยคิวยาวมากเราได้เป็นคิวที่สองถึงสี่ร้อยเลยประมาณนู้นเลย
ถือว่าอร่อยจริงๆใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นโอ้โหถือว่าแบบ
แต่ว่ากลายเป็นว่าเราโอเคเราเจ๊แขกเนี่ยให้เราชิมมาแล้วเรารู้สึก
ถือว่าอร่อย
ถึงมาถึงที่แล้วว่ะคุณเปา
ใช่ถือว่าผมถือว่าผมคิดว่าเรามาถึงที่แล้วแล้วอร่อยด้วย
นะอุ่นใจแล้ว เออ ไม่รอแล้วด้วยเพราะว่าดูจากทรงแล้วคงยาวๆยันดึกเลยแน่นอน
ใช่ไม่รอแล้วด้วย ใช่
นะโอเค
ก็ถือว่าเรามาถือว่าเรามาถึงที่เราทำทุกอย่างตาม
แล้วก็ว่า
signature แล้ว
ภารกิจวันนี้เรา finish ครับผมโอเค
สำเร็จ ถือว่าถือว่าถือว่าสำเร็จแล้วยังไงก็
สำหรับวันนี้ก็
ขอบคุณผู้ใหญ่ก่อน
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสปอนเซอร์ของเราขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กด subscribe
กดแชร์
นะครับผม
แล้วก็อยากให้พวกเราทำอะไรยังไงก็
พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับอยากให้พาไปไหนพบกันคลิปหน้านะ
คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยว่า ไปไปโอเคพบกันคลิปหน้าครับไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ